อ๋อไม่ผมไม่ทำอะไรพี่ทำไมพี่ต้องทำงี้ผมอะพี่จะขู่ผมทำไมอะ พี่จะเช็คไอพีผมเลยเหรอ เข้าใจแล้วพี่
น้องครับ
หืม
ผมจะบอกอะไรให้นะผมไม่เช็ค IP คุณหรอกแต่ถ้าคุณยิงห้องผมเนี่ย
ครับ อ้าวแล้วพี่ขู่ผมไหมอะไม่ผมไม่ได้ยิงอะใครยิงอะ
กูไม่ขู่ ผมไม่ขู่ครับ
พี่คุยดีผมไม่ได้เหรอคุยดีผมไม่ได้เหรอผมเป็น user เนี่ย
โปรดิวเซอร์ไม่พ่อกูเนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็น
อ้าวก็ผมเป็นคนดีอะพี่ผมไม่ได้แบบมารยาทกับพี่ไงเห็น
เนี่ย ฮะ ใครเอาขึ้นมาเนี่ยไอ้บู้กูเตือนแล้วไม่ใช่เหรอห้องกูไม่ห้องกะหรี่ไม่ห้องเด็กคนไม่มีการศึกษา ทีหลังจะทำอะไรอ่ะนะอย่ากูถ้ากูปลดฝีมึงแล้วนะรอบเนี้ยนะ เดี๋ยวกูจะตบมึงด้วยนะไอ้บู้นะไอ้สัตว์ ห้องกูห้องคนมีการศึกษาห้องคนไม่มีการศึกษากูไม่รับ จำคำกูไว้ถ้ามึงยังสร้างห้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็น user กูมาสร้างห้องในห้องกูแล้วทำอย่างนี้มึงอย่ามาเป็นน้องกู เข้าใจไหม มึงสร้างห้องให้เขาเนี่ยขึ้นใหม่แล้วถ้าเขาเปิดกล้องมาเขาทำนู่นทำนี่เปิดหำเปิดหีอะไรแต่เนี่ยใครโดนแบนกูโดนแบนนะ กูเตือนมึงกี่ทีแล้ว ไม่ตัวเองอันนี้เขาพูดตรงอันนี้เขาพูดตรงห้องเขาโดนแบนมาแล้วครั้งหนึ่ง เข้าใจไหม ห้องเขาโดนแบนมาครั้งหนึ่งพอให้ขึ้นใหม่ใหม่เงี้ย ฮะ แล้วไม่ต้องไปแอดสีให้คนไม่มีการศึกษาไอคนที่ตั้งแก๊งตั้งเกิ้งหาเหวอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปให้สีเขา นะแล้วไม่ต้องไปคุยกับมัน เข้าใจกูไหม และเบียร์อะไรนะ อย่าเก่งแต่แค่พิมพ์ อย่าเก่งแค่พิมพ์ถ้ามึงเก่งมานะ Facebook มีมาหากูเลยถึงที่กูอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่แสดงเป็นของจริง เข้าใจนะ เข้าใจปะ นะ มันอ่อนตั้งแก๊งแบบ นี่ มึงตั้งแก๊งเอาเวลาสื่อเถอะนะ ไม่มือฝา
ให้มาแม็กแน
เข้าใจไหม
ครับผลเสมอ
ปล่อยมันไป แต่ร้องเนี่ยไม่อยากอยู่ห้องพวก
ได้เปิดเส้นหลังนะ
สาตั้งกงอย่าง เนี่ย
จี้ว่ะ
ทำหมีเมื่อกี้ได้กดห้องป่ะ เมื่อกี้
เรียบร้อย
เพชรไม่ได้ยินแป๊บนึงนะ